สวัสดีครับ วันนี้ร้านไทเกอร์นะครับ จะมา สาธิตวิธีการเชื่อมต่อ WIFI นะครับ อของปรินเตอร์นะครับ ร่วมกับ โน้ตบุ๊กแล้วก็ พี ซี ที่รับสัญญาณ WIFI นะครับ ขั้นต้นเราก็ไปเช็คที่ WIFI เราก่อนนะครับ ว่า WIFI เราต้องเป็น WIFI router ที่เราใช้งานอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นชื่อ WIFI ที่เราใช้งานอยู่อินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้เราไปดาวน์โหลด driver ก่อนนะครับ ไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า driver E สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกด Enter นะครับ ก็จะได้อันแรกนะครับเป็น E สี่เจ็ดศูนย์ Full Driver ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีไฟล์ดาวน์โหลดขึ้นมาทางซ้ายมือนะครับ มุมล่างซ้ายมือ อันนี้เราสามารถดับเบิลคลิกนะครับ เปิดขึ้นมาเลย เพื่อที่จะ setup ลงเครื่องนะครับ ตัวนี้ดาวน์โหลดได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นแบบ full package อ่าแต่เข้ามาหน้านี้นะครับ เปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ เข้าไป language ก่อน ภาษาเป็นไทยนะครับ เลื่อนลงมาเป็นภาษาไทย เลื่อนหานะครับ อ่า ตรงนี้ครับ ภาษาไทย กดเข้าไป แล้วก็ back ครับ อ่า เมนูภาษาไทยนะครับ เสร็จแล้วเริ่มการตั้งค่านะครับ กดเข้าไป ช่วงนี้ก็จะ ทำการ setup ตั้งค่าไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ ครับ แล้วก็มาที่หน้าตรงนี้นะครับ ทวีป แล้วก็ประเทศไทย กดถัดไปครับ ก็กดใช่ครับ ยอมรับครับ โอ เค นี่ก็มาที่หน้านี้นะครับ ถัดไปครับ ตรวจสอบสถานะเครื่องพิมพ์นะครับ ตรงนี้ก็จะทำการตรวจสอบไปก่อน ครับ ตอนนี้ก็จะมาที่หน้าของการเชื่อมต่อแบบไร้สาย เชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้เราต้องเลือกนะครับ ถ้าเราจะเลือกแบบ ยู เอส บี เราเลือกเป็นการตั้งค่าแบบ ยู เอส บี ก็คือใช้สาย ยู เอส บี นะครับ แนะนำให้ลงทั้งสองแบบนะครับ เพราะว่าการเชื่อมต่อ WIFI ถ้าเกิดว่าสัญญาณเรามีปัญหาเราก็มาเลือกใช้เป็น ยู เอส บี นะครับ driver จะไม่ซ้ำกันนะครับ ของใครของมันนะครับ อ่า ตัวนี้เราเลือกให้เป็น WIFI นะครับ เพราะว่า ยู เอส บี เราก็ทำไม่ยากนะครับ เพราะว่ากดเลือก ยู เอส บี แล้วกดถัดไปแล้วก็เสียบสายแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ เราจะมาดูที่การเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปครับ ช่วงนี้อ่าก็ตรวจสอบเครื่องพิมพ์นะครับ มีการปิดเปิดปกติไหมนะครับ เครื่องพิมพ์เรานะครับ เช็คตรงนี้นะครับว่า network เราเปิดถูกต้องไหมนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้ต้องขึ้นนะครับ network ตรงนี้นะครับ ช่วงที่เราเปิดอยู่นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นการค้นหานะครับ มาในหน้านี้นะครับ ตรวจสอบเครื่องพิมพ์ปิดอยู่เปิดนะครับ ถัดไปนะครับ ครับ อยู่ในหน้านี้นะครับ เราก็กดถัดไปนะครับ นี่ก็ประมวลผลรอสักครู่นะครับ กลับมาหน้านี้นะครับ กดถัดไปนะครับ กดถัดไปครับ ถัดไปครับ ก็จะครับ จะมาหน้านี้นะครับ เป็นการเชื่อมต่อกับมือปรินเตอร์ไม่ได้นะครับ กดถัดไปครับ อ่า แล้วก็กดถัดไปครับ อ่า มาหน้านี้นะครับ เลือกวิธีการติดตั้งนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกแบบ ยู เอส บี ชั่วคราวนะคือเลือกตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราต้องเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ อ่า ตัวนี้กดกดเลือกนะฮะ ตั้งค่าแบบชั่วคราว โอเค อันนี้เราเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ จากสัญลักษณ์นะครับ สาย ยู เอส บี จาก อ่า นี่ครับ จากตัวปรินเตอร์นะครับ มาใส่กับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค เรียบร้อย สังเกตพอเราถ่าย พอเราเสียบสายเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นนะครับ รอสักครู่นะครับ ตัวนี้ ช่วงนี้ก็ใช้เวลารอสักครู่หนึ่ง อ่า นี่ครับ จะมาในหน้านี้นะครับ การเชื่อมต่อเสร็จสิ้นนะครับ จะเห็นว่าปรินเตอร์ถูกต่อเข้าเราเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ถูกต่อเข้าเราเตอร์นะครับ นะฮะ อย่างนี้ก็คือว่าพร้อมใช้งานนะครับ กดถัดไปครับ อ่า เสร็จแล้วเขาจะบอกว่าหากเชื่อมต่อเคเบิล ยู เอส บี กับเครื่องปริ้นให้แยกออกนะครับ ก็คือเราถอดสาย ยู เอส บี ที่เราถอดเมื่อกี้นี้ออกนะครับ ถอดออกนะครับ อ่า ถอดออกไป คือไม่ใช้แล้ว ยู เอส บี นะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปครับ อ่า ช่วงนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลด อ่า การตั้งค่าโปรแกรมอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ อันนี้เราให้เขาดาวน์โหลดไปก่อนนะครับ อันนี้เราไปเช็ค driver นะครับ ที่เราลงไว้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ให้เขาดาวน์โหลดไป เราไปที่ตัว setting ครับ แล้วก็ไปที่ device แล้วก็ไปที่ device and printer เนี่ยนะฮะ ก็จะมีตัว driver ขึ้นมานะครับ เป็นตัว driver อ่า เป็นตัวนี้นะฮะ อ่า เป็น network serial copy นะครับ เป็นตัวนี้ อ่า อันนี้คือ จะมีสองตัวนะครับ ตัวนี้เป็น direct ตัวเดิม ตัวนี้คือ direct ที่เราเคยลงไว้นะครับ เราไปเลือกใช้ตัวนี้ครับ ตัวที่ขึ้น copy นะครับ อ่า โอเค ปิด นี่นะครับ พอเราลง driver เสร็จนะครับ ก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะ ตัวที่เป็นตัวเทา เอ้ย ตัวเข้มนะครับ ตัวเทาไม่ต้องใช้นะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นตัว direct อันนี้เป็นตัว ยู เอส บี คลิกตัวนี้นะครับ set as default นะครับ กดโอเค จะสังเกตว่านะครับ ตัวนี้สามารถตั้งค่า config ของตัวเครื่องได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ นี่ครับ มาแล้วฮะ นี่ฮะ ตั้งค่าหน้าหลัก ตั้งค่ากระดาษนะครับ ตั้งค่ากระดาษ ตั้งค่าการพิมพ์ต่างๆนะครับ เพราะว่า driver พวกนี้เราลงไว้สมบูรณ์แล้วนะครับ นี่ฮะ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการโมรักษาก็จะมีทำความสะอาดหัวพิมพ์ ทำความสะอาดอย่างละเอียด จัดตำแหน่งหัวพิมพ์ ตรวจหัวฉีดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ อ่า ตอนนี้ลองสั่งพิมพ์ก่อนนะครับ พิมพ์ test ครับ นี้ตอนนี้เราใช้แบบไร้สายนะครับไร้สายผ่าน นะครับอินเทอร์เน็ตของเราก็คือผ่านตัว WiFi อินเทอร์เน็ตของเรานะครับแบบนี้จะสามารถพิมพ์งานไปด้วยแบบไร้สายด้วยสามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถต่อได้ไม่จำกัดเครื่องของสมาร์ทโฟนแล้วก็ ตัว ปรินเตอร์ คอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้ เสร็จตรงนี้นะครับคราวนี้ เราจะมาดูวิธีการล้างหัวอันนี้เป็นลักษณะของ หมึกในตลับหมึกนะครับอันนี้ไม่ต้องสนใจนะฮะ นี้ โอเค ครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการนะครับล้างหัวพิมพ์นะครับผ่านตัว ผ่านตัว driver ของคอมพิวเตอร์นะครับที่เราลงไว้นะครับวิธีการก็คือเราเข้าไปใน setting ครับเหมือนเดิมนะครับ รูป setting นะครับแล้วก็ device ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วไปที่ device and printer นะฮะคือตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกนะครับ ทุกรุ่นของ Canon นะครับแล้วก็เครื่องปริ้นเกือบจะทุกรุ่นนะครับทำงาน ลักษณะเรียกคล้ายๆกันนะครับ อ่าตรงนี้ครับเรามาถึงตรงนี้ก็มาเลือกตรงปรินเตอร์ที่เราใช้งานอยู่ก็คือเป็นตัวสีเข้มตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะอ่ากด คลิกขวานะครับ เสร็จแล้วเลือก Printing Preference ครับตัวนี้อ่า ครับรอสักครู่นะครับอ่าตัวนี้มาถึงตรงนี้ก็ไปที่การบำรุงรักษานะครับคือตรงนี้นะครับการบำรุงรักษากดเข้าไป เสร็จแล้วมันก็จะมีการทำความสะอาดอยู่นะครับสองอันนะครับทำความสะอาดธรรมดากับทำความสะอาดอย่างละเอียดแนะนำให้ทำความสะอาดอย่างละเอียดนะครับกรณีไล่อากาศนะครับหมึกไม่เข้าในตลับนะครับตัวนี้ สีทั้งหมดนะครับก็คือล้างหัวทั้งหมดตัวนี้สีดำนะครับตัวนี้สีสามสีนะครับไม่รวมดำอ่าสามารถเลือกได้ ก็แนะนำให้ กดเลือกนะครับตามที่เราต้องการนะครับตามที่เราต้องการที่เรามีปัญหาถ้าดำมีปัญหาเราก็กดเลือกดำนะครับสีมีปัญหากดเลือกสีถ้าทั้งคู่เรากดทั้งคู่ แล้วก็ปฏิบัตินะครับตรงนี้นะครับเป็นการล้างหัวพิมพ์ตรงนี้จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบวินาทีนะครับก็คือปล่อยเครื่องทำงานไปนะครับช่วงที่เราสั่งเครื่องทำงานนะครับเครื่องก็จะทำงานโดยมีไฟสีเขียวที่เครื่องปริ้นนะครับกระพริบ นะครับมีเสียงดังปุ๊กปักปุ๊กปักนะครับรอจนเครื่องทำงานเสร็จนะฮะ เราก็ไป test หัวพิมพ์นะครับหลังจากทำงานเสร็จนะครับไปตรวจหัวฉีดคือกดตรงที่ตรวจหัวฉีดตรงนี้ครับ กดเข้าไปนะครับอ่ากดเข้าไปก็จะบอกว่าให้เราพิมพ์ตรวจหัวฉีดนะครับกดเลือกการพิมพ์นะเสร็จแล้วกดโอเคครับ อ่าตรงนี้นะฮะ ก็จะมีขึ้นมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือ อ่าเป็นการโชว์ว่า ตอนนี้หัวพิมพ์เราเป็นยังไงนะครับพอเรากดสั่งงานนะครับเครื่องพิมพ์ก็จะพิมพ์ออกมานะครับ ตรงนี้ครับ อ่ารอนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้เป็นการ test โดยที่เราต้องการดูว่าหัวพิมพ์เราเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราดูตามนี้นะครับ เครื่องพิมพ์เราหัวพิมพ์เราก็คือว่าก็คือเป็นดังรูปซ้ายมือนะครับ ส่วนรูปขวามือนี่ก็คือว่าไม่ดีนะครับ เราต้องทำความสะอาดต่อ ก็คือกดตัวนี้เพื่อทำความสะอาดต่อ สามารถทำหลาย ๆ รอบได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำความสะอาดนะครับ ก็จบขั้นตอนการทำงานตรงนี้ นี่นะฮะกดไปโอเค ส่วนวิธีการนะฮะตั้งค่าตลับหมึกอ่าตรงนี้นะครับ มีการตั้งค่าตลับหมึกนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเราต้องการให้เป็นพิมพ์สีดำหรือว่าสีอย่างเดียวอ่าตรงนี้สามารถทำได้ กดตรงนี้นะครับ พิมพ์สีเท่านั้นอ่ากดตรงนี้สีดำเท่านั้น หรือทั้งคู่ทั้งสีและดำนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ ตัวนี้เป็นการตั้งค่านะครับ อ่า พิมพ์ก็จะตามสีที่เราเลือกนะครับอ่าตรงนี้ โอเคตรงนี้ การตั้งค่าความละเอียดนะครับ ก็คือก็จะมีอยู่ในหน้าแรกนะครับ เรากดเข้ามาในตัว Device and Printer แล้วก็ Printing Preference นะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีชนิดสิ่งพิมพ์ อันนี้เป็นกระดาษธรรมดา เราต้องการกระดาษภาพถ่ายแล้วก็เลือกเอานะครับ ตรงนี้ครับ จดหมายก็ได้นะครับ กระดาษภาพถ่ายกระดาษธรรมดา ตรงนี้กดเลือกธรรมดานะครับ คุณภาพการพิมพ์นะครับ มีตั้งแต่สูงมาตรฐานล่างนะครับ ส่วนมากเราอยู่มาตรฐาน แต่ว่าถ้าเป็นการพิมพ์รูปนะครับ แนะนำให้เซตให้เป็นสูงนะฮะ การเป็นรูปนะ ถ้าปริ้นรูปโดยโหมดมาตรฐาน สีอาจจะมีเส้นขาวๆบางๆนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้สูง สูงเสร็จกด Apply นะครับ กด Apply แล้วกดโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นคุณภาพสูง เวลาปริ้นออกมานะครับ สีจะชัดเจนกว่าธรรมดาปกติ นะครับ โอเคครับ